ผู้ที่ ยังมีที่พึ่งในภายนอก ไม่พึ่งพระรัตนตรัยอย่างถูกต้อง ไม่ได้มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง เขายังไม่เข้าใจ ธรรมะชั้นลึก ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาท ธรรมะที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น ไม่รู้ข้อบัญญัติของพระศาสดาที่พูดผิดไม่ได้นะผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ บางทีเขาก็ลบศาสดานะถามว่า เนี่ยห้อยพระเนี่ย ชาวพุทธแน่เลยนะห้อยพระเนี่ย แต่จริงๆเป็นชาวสมณพราหมณ์เราอื่นนะ ไม่ได้ชาวพุทธเลยนะ ถ้าพุทธแท้เนี่ยไม่ห้อย พุทธแท้ไม่ห้อยแต่การไม่ห้อยไม่ใช่ไม่เคารพนะ แต่การห้อยกลายเป็นไม่เคารพนะ ไม่เคารพธรรม ไม่เคารพธรรมะ เพราะว่าเขายังดำรงไว้ซึ่งมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรม เพราะเขากำลังเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยบันดาลสุขทุกข์ให้สัตว์ทั้งหลายได้ นะทำให้สัตว์อยู่รอดปลอดภัยพ้นจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆซึ่งพระศาสดาตรัสว่านี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดเธอเข้าใจผิด ไม่ต่างกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่คิดว่าเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ บาปกรรมหมดแล้วเพราะว่ากระแสน้ำจะพัดพาเอาบาปกรรมออกไป หรือบางพวกก็บูชาไฟก่อกองไฟมาแล้วก็ก้มกราบกองไฟ ข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาปชานุโสนีก็บอกว่าบาปกรรมหมดแล้ว นะปลงไปแล้วเรียบร้อย หรือนิครนนาถบุตรก็บอกว่ายืนเฉยๆอย่าก้าวขาไปนะอย่าก้าวถอยกลับ ไม่กระทำกรรมทางกายชื่อว่า เผากิเลสแล้วเผากรรมหมดไปแล้วกรรมใหม่ไม่ได้สร้างกรรมเก่าก็จะหมดไป แต่มองไม่เห็นว่าจิตเนี่ยมีการเคลื่อนตลอดเวลาเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย เข้าใจเรื่องกรรมผิด เมื่อเข้าใจเรื่องกรรมผิด ไม่รู้จักกรรมที่แท้จริงก็แก้กรรมผิดไง ก็หลงไปแก้ตามแบบปุถุชนหรือสมณพราหมณ์เราอื่นเพราะไม่รู้จักกรรมจริงๆดังนั้นกรรมจริงๆคืออะไรก็คือตัวอารมณ์ความคิดเรานี่แหละ ที่พระศาสดาเนี่ย โยง อธิบายเนี่ยเรื่องนี้ตั้งแต่วิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณ ว่าเปรียบเหมือนดินนะ วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชนะ น้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะนะ ที่ตั้งวิญญาณมีสี่นะรูปเวทนาสัญญาสังขาร และการที่เธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดนะสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะ มันเปรียบเหมือนผืนนานะ วิญญาณคือเมล็ดพืชนะ และ มันคือภพ ที่ตั้งวิญญาณคือภพ และภพคือผืนนาและผืนนาคือกรรมกรรมคือผืนนากรรมคือภพ คือที่ตั้งวิญญาณคืออารมณ์ที่เราคิดนึกอยู่ทุกขณะนี้คือกรรมที่ถูกต้อง ซึ่งเมื่อคนรู้ข้อธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆแล้ว สิ่ง มงคลต่างๆจะหมดราคาไปเลยเพราะรู้ว่ามันช่วยอะไรไม่ได้